เวลาที่เราเจอความสุขมุมินมีหนทางที่จะรับมือกับความสุขเวลาที่เจอกับความทุกข์มุมินก็มีวิธีการที่จะรับมือกับความทุกข์รับยังไงนี่ไงในหะดีษของท่านนบีอาญะบันลิอัมริลมุมินอินนะอัมเราะฮูกุลละฮูค็อยรวะลัยซะซาลิกะลิอะฮัดอิลลาลิลมุมินอินอัศาบะตุฮุซัรราชะกรฟะกานะค็อยรันละฮูวะอินอัศาบะตุฮุฎรราซะบรฟะกานะค็อยรันละฮูช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งสำหรับกิจการของผู้ศรัทธาแท้จริงกิจการทั้งหมดของเขาล้วนเป็นความดีสิ่งนั้นจะไม่เกิดกับผู้ใดนอกจากกับผู้ศรัทธาเท่านั้นหากมีความสุขมาประสบเขาก็ขอบคุณต่ออัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์เวลาที่เราได้รับสิ่งดีๆเรามีอัลลอฮ์ให้ได้กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์คนที่ไม่มีอัลลอฮ์นี่เขาขอบคุณใคร คือการขอบคุณเนี่ยเหมือนกับเป็นสิ่งที่หัวใจของมนุษย์ทุกคนโหยหาสังเกตดูนะเวลาที่เราขอบคุณใครเนี่ยเรามีความสุขไหม สุบฮะเป็นอะไรที่แปลกมากเวลาที่คนอื่นขอบคุณเราเราก็มีความสุขแต่เวลาที่เราขอบคุณคนอื่นบางทีเราอาจจะมีความสุขมากกว่าด้วยซ้ำได้ขอบคุณเนี่ยการขอบคุณเนี่ยเป็นเหมือนตอบีอะเป็นฟิตเราะห์ของมนุษย์เป็นสัญชาตญาณดั้งเดิมของมนุษย์ต้องการบุคคลที่เราจะไปบอกว่าขอบคุณครับเอ้าเรามีความสุขเราไปขอบคุณเขาเราเรามีความสุขอ่ะแล้วขอบคุณใครจะมีความสุขมากที่สุดมากไปกว่าขอบคุณพระผู้อภิบาลที่ให้กับเราทุกอย่างในชีวิตอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเราอยู่คนเดียวเราก็ได้ขอบคุณแต่ถ้าคนที่ไม่มีอัลลอฮ์นี่อยู่คนเดียวก็จะขอบคุณใครซุบฮานัลลอฮ์อันเนี้ยมุมินเวลาเจอกับความสิ่งที่เขาปรารถนาอัลฮัมดุลิลลาห์มีอัลลอฮ์ให้ได้ขอบคุณชักรฟะกานะค็อยรันละฮูการขอบคุณของเราต่อความสุขที่เราได้รับเป็นสิ่งที่ดีวะอินอัศาบะตุฎรราและหากมีทุกขภัยมาประสบเขาก็อดทนซะบรฟะกานะค็อยรันละฮูและความอดทนก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขาซึ่งสองอย่างนี้ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้นอกจากกับมุมินเท่านั้น ในหะดีษนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าความดีงามและผลจากการกระทำของผู้ศรัทธาจะเพิ่มทวีคูณในทุกด้านที่เขาได้ประสบ ไม่ว่าสิ่งที่สบายใจหรือสิ่งที่น่ารังเกียจคือได้กำไรทั้งขึ้นทั้งล่อง ชีวิตมีความสุขชุกรต่อ Allah ยิ่งชุกรยิ่งได้เพิ่ม ก็ยิ่งมีความสุขได้กำไรชีวิตประสบกับความทุกข์อดทน คิดว่ามันมาจาก Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอดกลั้นขอดุอาต่อ Allah ได้ผลบุญไหม ได้ผลบุญก็กำไรเหมือนกันกำไรทั้งขึ้นทั้งล่องไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่ในสถานภาพไหนมุมินมีกำไรทุกสถานการณ์แต่จะต้องใช้ให้เป็นสถานการณ์นี้จะใช้ขอบคุณสถานการณ์นี้จะใช้อดทนจะใช้อันไหนในสถานการณ์ไหนต้องรู้จักใช้สองอย่างนี้
شكرا من القلب، شكرا شكرا مع الحب. كبرت محبتكم، جملت مآثركم، كالنجم نبصركم، صرتم لنا فخرا. شكرا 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 من القلب.